สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
ต้า สรอรรถเผยออกตัวฟาวล์ชวดลุ้นเหรียญเอเชียนเกมส์สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันกรีฑาในศึกเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่หางโจวประเทศจีนเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ไฮไลท์อยู่ที่รายการ หนึ่งร้อย เมตรชาย ซึ่งบิวภูริพลบุญสอนผ่านเข้าชิงด้วยสถิติ สิบจุดศูนย์หก วินาที เป็นสถิติที่ดีที่สุดในชีวิต และต้า สรอรรถ ดาบบัง ลมกรดไทยอีกคนที่เข้าชิงด้วยสถิติ สิบจุดสิบหก วินาที ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในชีวิตของเจ้าตัวเช่นกัน ผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าภูริพลผงาดคว้าเหรียญเงินไปครองด้วยสถิติ สิบจุดศูนย์สอง วินาที เป็นสถิติประเทศไทยอีกครั้งหลังจากที่เจ้าบิวทำลายสถิติตัวเองไปแล้วถึงสองครั้งในรอบรอง สิบจุดศูนย์หก วินาที และรอบชิง สิบจุดศูนย์สอง วินาที ขณะที่สรอรรถออกตัวฟาวล์ในรอบชิงชนะเลิศต้องออกจากการแข่งขันโดยหลังจบการแข่งขันต้าออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงสาเหตุที่ออกตัวฟาวล์ว่า ผมขอขอบคุณและขอโทษแฟนกีฬากรีฑาทุกๆท่านและผู้ชมทางบ้านทุกๆคนด้วยครับวันนี้ผมทำเต็มที่และสุดความสามารถแล้วจริงๆเหตุผลที่ผมออกตัวฟาวล์นั้นเพราะผมมีอาการจากรอบคัดเลือกวันแรกหลังจากเข้าเส้นมีการเบียดหรือชนผู้เข้าแข่งผมเลยมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเวลาในรอบนั้นทำได้ สิบจุดยี่สิบหก วินาทีต่อมารอบรองชนะเลิศผมมั่นใจว่าผมวอร์มดีแล้วยืดดีแล้วร่างกายพร้อมที่จะแข่งขันแล้วตอนแข่งขันรอบรองชนะเลิศก่อนเข้าเส้นชัย ยี่สิบ เมตรสุดท้ายผมมีอาการเจ็บในด้านต้นขาด้านหลัง เนื่องด้วยผมใช้กำลังทั้งหมดในการที่จะผ่านรอบรองเวลาในรอบนี้ผมทำได้ สิบจุดหก วินาที หลังจากแข่งเสร็จผมได้คุยกับโค้ชว่าผมอยากจะถอนเพราะผมไปต่อไม่ไหว ถ้าแข่งจริงๆผมคงกล้ามเนื้อกระตุกและไม่สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมล่าเหรียญ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรได้ครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะทำฟาวล์เพื่อจะเซฟตัวเองและเพื่อนร่วมทีมในการแข่งขันครั้งต่อไป ผมขอบคุณและขอโทษจากใจจริงๆครับผมจะกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่านี้แน่นอนครับในรอบนี้ผมได้ประสบความสำเร็จด้วยการทำ Personal Best ได้ถึงสองครั้ง สิบจุดยี่สิบหก วินาทีและ สิบจุดหก วินาที สุดท้ายผมยินดีกับเจ้าบิวมากๆและภูมิใจในตัวน้องคนนี้มากๆที่ทำลายสถิติตัวเอง สิบจุดศูนย์สอง วินาที ข่าวต่อมากรีฑาโลกไม่รับรองสถิติเทพบิววิ่งหนึ่งร้อยเมตร World Athletics กรีฑาโลกไม่รับรองผลการแข่งขันวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายในรอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกมส์สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากขณะแข่งขันมีลมเข้ามาช่วยเกิน สองจุดศูนย์ เมตรต่อวินาที หรือ สองจุดสี่ เมตรต่อวินาที ทำให้ผลการแข่งขันจะรับรองเวลาของนักกีฬาทุกคนในรอบรองชนะเลิศเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเหตุผลนี้จะทำให้สถิติที่ดีที่สุดของภูริพล บุญสอนจะเป็นตัวเลขที่ สิบจุดศูนย์หก วินาที และเป็นสถิติของประเทศไทย ขณะเดียวกันเวลาดังกล่าวนี้จะไม่สามารถทำลายสถิติโลกวิ่งหนึ่งร้อยเมตรของรุ่น ยู สิบแปด ของโมฮัมเหม็ด ซอลีจากอินโดนีเซีย โดยซอรีเคยทำไว้ใน หก ปีก่อนด้วยเวลา สิบจุดศูนย์สาม วินาที และในเอเชียนเกมรอบชิงชนะเลิศในวันนี้เขาจบด้วยอันดับ หก ของการแข่งขันทำได้ สิบจุดหก วินาที
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ